เองเลย
มันมีด้วยนะ
3008ก็กดเองเลย กดลบก่อนอ่ะกดนะแล้วกดลบก่อนแล้วค่อยพิมพ์ใหม่ 3008ก็กดเอา300808อ่ะฮะ enter มายังไงมาแล้ว นานเนี่ยเต็มเลย อีเกียก็มี เล่นด่านไหนอ่ะ
บอสไหมบอส
อ่าได้ได้
คิงอ่ะเขาแม่คิง
ได้ได้ได้ SCP 3008โอเค ด่านนี้เป็นยังไงอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย ด่านนี้มีอะไรมั่ง
จะมีของเยอะ
มีของเยอะ
เอาไปสร้างบ้าน
มาสร้างบ้านเหรอ มันมืดอย่างเงี้ย มันมืดอย่างนี้เลยเหรอ
มันทำยังไงเนี่ย
อ๋อ เคยเล่นไหมด่านนี้เคยเล่นปะ เดินดิเดินเดินหาดิ
โอ้โหมันเล่นในคอมได้ด้วยเหรอ
เออทำไมมืดตื้อๆอย่างเงี้ยตอนกลางคืนเหรอหรืออะไร
ไม่ค่ะ มันก็จะกดตรงนี้อ่ะ
กดสิกดอะไรอ่ะ
Q แต่ Q
กด Q กด Q ไงไหน Q อยู่นี่กด Q นี่ไง Q
แม่ค่ะ
นี่ไง Q แล้วไงต่อ
จะหาที่มันทำเลเพิ่ม
อ๋อไม่เห็นมีอะไรเลย
จะหาอะไรที่มันทำเล
กด Q เพื่ออะไรอ่ะ
ที
T อ่ะ
ไหนที
นี่ไง T อ่ะฮะ
ทุกคนมาหาเลย
กด T เพื่ออะไรอ่ะ
ที
อ๋อ
เลยค่ะ
อ๋อนี่ตอนกลางคืนนี่นะ จะมีศัตรูออกมาไหมเนี่ย
พนักงาน
พนักงานอีเกียเหรอ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ด่านอีเกีย
ได้ไงได้ไง
อะไรอ่ะ
เขามีป้ายบอกอยู่น่ะ
เหรอ
เห็นไหม
ป้ายว่าอะไร
ว่าพนักงานอีเกีย
อ๋อ
ให้
แล้วมันจะโผล่มาไหมอ่ะ
โผล่ดิ
เหรอ
ทำไมจะไม่โผล่ น้องก็หาอะไรนะ
หาอะไรอ่ะต้องทำไง
จะเดินมั่วตัวทำไม
อืม
ค่ะ นี่ไง E กด E ถือของ
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเคเอาของวางใช่ไหม
ระวางได้
อ่า เอาวางตรงไหนอ่ะอ๋อโอเค
จะหาเลยแม่
ฮะ
กระโดดต้องกดตรงนี้
อ่าฮะ
แล้วก็จะ W
อ๋อหอ
ก
กระโดดใช่ไหม
ดจาก W
อ๋อโอเค
กดกับ W
อืม
ยาดิน้องก็
ไป
น้องทำอะไรก็ไม่รู้
อ่า มืดตื้อๆเลยเมื่อไหร่มันจะเช้าอ่ะ
น้องเกินเดินหาอะไรมืดหมด
เหรอหาของเหรอ
ถ้าร้องไงร้องอ่ะร้อง
ด่านนี้เขาให้เราทำอะไรอ่ะ โหลดของเหรอ
วิ่งหนีพนักงานดิ
อ๋ออันนี้คืออะไรอ่ะน้องกรโหลดอะไรมา
น้องกร
ตู้เหรอ ตู้เหรอ ชั้น ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้
เอาไปวางตรงไหนอ่ะ
ใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้
เหรอ
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะคุณแม่ไม่ไดีนด้วยน้องกรใส่หูฟังอ่ะ มันเป็นเสียงอะไรอ่ะ
ไม่
เสียงอะไร
พนักงานหรือเปล่า
เอาก็หนีสิ ก็ดูในจอแล้วไปหนีสิเขาหลบทำไมล่ะ
มันมาหลบอยู่
หาที่หลบจริงงั้นอ่ะ
แอบอยู่เนี่ยแอบอยู่เนี่ย
เหรอ เสียงอะไรอ่ะ
ทอดน่ากลัวน่ากลัว
<laughs> ทำไมต้องถอดด้วยอ่ะ
กลัว
กลัวอะไรอ่ะงั้นเปิดเสียงในคอมมาไม่ต้องใส่หูฟังเอาไหม
กลัวเสียงพนักงาน
เหรอ เปิดเสียงในคอมไหมเอาไหม
ไม่เอาอะ
เสียงยังไงอ่ะ
กลัวเสียงพนักงานอะ
เหรออ่ะเล่นดีๆ
กลัวแทบจะช็อกอะ
โอ้ยเวอร์มันอยู่ในเกมเลยกลัวทำไม
มันหลอนอะ
เออเหมือนในเกม
มันหลอนนะ
ไม่หลอนหรอก
เสียงของพนักงานอะ
มันอยู่แค่ในเกม มีอะไรล่ะ
มันหลอนนะมันพูดว่า
จะเราก็หนีมันสิ
มันพูดแบบนี้อีกคิวซ่อนเขาก็บอกให้เราออกไปจากที่นี่
เหรอเขาบอกว่าไงอ่ะ
เขาก็จะต่อยเราเนี่ย
เหรอ
เห็นสีเขียวๆตรงนี้ไหม
อ่าฮะ
สีเขียวๆเนี่ย
มันคืออะไรสีเขียว
เลือดไงเลือด
เหรอ
หลอดเลือด จีคือกระเป๋า
อ่าฮะ
นี่เพิ่งวันที่4เอง
เหรอ
เนี่ยดูดิเนี่ย
อ๋อใช่ชั้นที่สี่ night four โอเค แล้วไงต่อทำอะไรอ่ะ
เมื่อไหร่มันจะเช้าสักที
ไม่รู้อ่ะทำยังไงทีเนี้ย
ก็ต้องฆ่าตัวตายก่อน
หรือตายยังอ่ะไม่เห็นตายเลย ตายทำไม
นี่ไงคนมา ไปหาเขาเร็ว
หุยนี่ไง เพื่อนมาแล้วใช่ไหม โอเค
เดี๋ยวเพื่อนจะพาเราไปที่บ้านได้
เหรอ
นี่ขอ ฉันจะตัดนำทางเธอแล้วเธอก็จะพบบ้านฉัน
อ๋อ
โอ้ยโอเคเพื่อนไปเลย อุ้ยมันน่ากลัวเพื่อน ไม่ต้องกลัวทางฉันอยู่ข้างๆแล้วจะปีนโอ้ปีนได้
<laughs>
เต้นปีนได้ดีกว่า กดคลิกดูว้า
โอ
ว
้
กระโดดขึ้นมาได้ด้วยอะ
เอ อ
ซุปเปอร์ฮีโร่ปะเนี่ย
เจ๋งไปเลยอ่ะ เจ๋งไปเลยปะ
เพื่อนมา โอ้ เพื่อนตก
เพื่อนตกอ่ะเพื่อนไปแล้ว
ไม่เอาจะอยู่บนนี้ต่อ กด E เออ ว้า ไม่สุดยอด
อืม
กดทับตัวเอง
ตายไหมอ่ะไม่ตาย
ไม่ตาย กด E ทับตัวเอง
เพื่อนไปไหนหมดละ
หายไปแล้วอ่ะ น้องกันไม่รู้อ่ะ
ไปตามหาดิ
ไม่เอาอ่ะกลัว
เดินไปหาดิไม่ต้องกลัวเราต้องสู้ดิ
กลัว ไม่เอาแป้งยังสู้เลย
เออไปตามหาเลย
แป้งก็
พอเจอเราค่อยวิ่งหนี
แป้งอ่ะวิ่งหนีเขาอีก
เออก็พอเจอเราค่อยวิ่งหนีไปหาก่อน
ไม่เอาต้องอยู่บนนี้ต่ออยู่น้องกรสร้างบ้านเองน้องกรก็อยู่ในบ้านต่อ
หรอ
ไม่วิ่งหนีไปไหนเลย
ไปหาเพื่อนไง
ไม่
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
นั่นไง
เออนั่นแหละเดินไปดูเลย
เสบียง
เดินไปดูเลย
เสบียงเพียบตรงนั้นหนักไม่ออกไม่กล้าไปกลัว อาหารยังไม่หมดหลอดอาหารยังไม่หมด
หรอ แล้วเรารออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ไปเรารออะไรอ่ะ
ไม่อยากไปกลัว
ไม่ต้องกลัว
ไม่เอาอ่ะ
เราต้องวิ่งไปดูให้รู้ว่ามันมีอะไร อย่าไปกลัว จิ๊บจิ๊บ
เอ้า นั่นไงเพื่อนมาแล้ว
เออ
หายไปแล้ว
เพื่อว่าตามหาไงมันได้ตื่นเต้นไง ตัวอะไรโผล่มาจะได้ตื่นเต้นไง
มันร้อน
เออ
ได้เห็น ชื่อใครก็ไม่รู้
อ่า
เห็นชื่อใครก็ไม่รู้ นี่ไงบอกแล้วเนี่ย
อะไรอะคืออะไรอะ
ลงมาเนี่ยมันน่ากลัวกว่าเดิม
เหรอ
นี่ไงเจอแล้ว
เจออะไร
เพื่อน
ไหนอะ
พนักงาน นั่นไงว่าแล้วเชียวพนักงาน กระโดดขึ้นยังไงเนี่ย
<laughs> เราต้องหนี
ว้ายไม่เอาแล้วสวยแล้ว คิวกด กระโดดวายไม่เอาแล้วมาหลบมาหลบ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  อี
ไหนอะ นี่ไงเพื่อนก็อยู่กับเราไง
เดินวายไม่เอาจะซ่อนตัว จะตายอยู่แล้ว
เป็นยังไงซ่อนอยู่เหรอ
วายมันไงมันเหยียบหัวปะเนี่ย มันมืดมนอ่ะ
เพื่อนมาหลบด้วยเหรอ
หลบด้วยแล้วมันหายไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
น้องก็คันหู
มันหายไปไหนแล้วอ่ะ
มันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
เพื่อนมาหลบด้วย
<laughs> โอเคเพื่อนไป
เพื่อนไปแล้วแปลว่ามันไปแล้วเราก็ไปได้แล้ว
โอเคไป เอ้า
อ้าว
ถอย
เพื่อนก็หลบเหมือนกันแฮะ สงสัยจะกลัวเหมือนก่อนเลย
น้องก่อนก็หลอนก็หลอนเสียงนั้นอยู่เลยว่ะ
เหรอ เสียงมันไปไกลแล้วมั้งเสียงมันมีไหมมีเสียงอยู่ไหม
เสียงมันหลอนอ่ะ
เหรอ
เดิน
แล้วเพื่อนไม่ออกไปไหน
ว่าไงเช้าแล้ว
อ๋อเช้าแล้วไปได้แล้วทีนี้สว่างแล้ว
จะออกยังไงอะ
อ้าว <laughs> ขังตัวเองซะงั้น
ถูกขัง
เพื่อนมาชวนออกแล้วแหละ
กดอี วาย
อ่า ออกได้แล้วอ๋อแล้วตอนเช้ามีพนักงานไหม
เขาออกมาได้ละ ไม่มี
อ๋อมีตอนคืนเหรอ
ไม่แต่ตอนคืน
แล้วตอนเช้าเราทำอะไรอย่างนั้นอ่ะ
สร้างบ้านไง
อ๋อสร้างบ้าน
แม่ถ้ากดวิ่งไวอยู่ตรงไหนอะ
ฮะ
กดวิ่งไว
กดลูกศรขึ้นสิกดตัวลูกศรขึ้นดิ
แม่เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวใช่ไหมเดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่ กดดู อ่ะแล้วเมาส์มาอยู่ตรงนี้ยังไง อาหารก็หมดแล้วด้วยเสบียงนะ
เสบียงหมดแล้วทำยังไงทีนี้
โอ้ยหนอจะไปยังไงเนี่ยฮะ หา ทำเลอะไรดีกว่า
หาทำเลทำอะไร
แล้วมันเข้ายังไงอ่ะ
สร้างบ้านเหรอ
ไปแล้วโอ้ย เพื่อนแง่ว่าไงฉันมีเพื่อนนะ ว้ายจะเอาบันไดออกทำไมเรา
<laughs>
เดี๋ยวอีกเดี๋ยวก็มาได้หรอกนะ
กลางวันไม่มาไม่ใช่เหรอ
กลางวันมันไม่มาถ้าเอาบันไดออกมันอะกระโดดได้นะ
เหรอ
เนี่ยต้องก็กระโดดให้ดูนะ
อ๋อโอเคโอเค
กระโดดได้ด้วยนะนี่ไงอ่ะ
กดขวากดขวากดขวา
เนี่ย
นั่นแหละ
โอ้ยผมออกมาแล้ว
กด Z คือซูมเหรออ๋อใช่ใช่ใช่โอเคกด
นี่ไงซูม
Z คือซูมอ่าต่อต่อต่อแล้วไงต่อ
เดินต่อ พกไปด้วยดีกว่าสว่างจ้าเลย
พกไฟไปด้วยอันใหญ่อย่างเงี้ยนะมันไม่ใหญ่ไปเหรอ
ไม่ใหญ่ไป
ต้องเอาไปตั้งหรือเปล่า
ถือได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยบ้าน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  ถอยไปเลยถอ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 ยบ้านบ้านแม่บ้านเจอบ้านแล้วอ่ะ
อืม
แม่ครับแม่ครับเจอบ้านแล้ว
ฮะ อ๋อแล้วยังไงต่อครับ
เดินผิดทาง
<laughs>
เดินไปผิดทางเฮ้ยเพื่อนที่หลอดอาหารจะหมดแล้ว
อ๋อ
เพื่อนจะตายยังนี่จะผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วนะ อุ้ยเพื่อนเอาไฟออกไปดิ วู้ อะไรอะ อะไรนะแม่
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
สวรรค์ชัดๆดูนั่นดิจะเดินไปใกล้นั่นเลย
โอ้ยมันคืออะไรอ่ะ อ๋อ
ว่าแล้วเชียวต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอน
อันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยอันนี้วันที่5แล้วนี่ใช่ไหม
ไป เดี๋ยวก็จะมืดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
มืดแล้วไงต่อมืดแล้วไงต่อ
ขึ้นไปก่อนไปเดี๋ยวมืด
ยังไม่เห็นมืดเลย
คือ
เพื่อนไปไหนหมดอ่ะ
ไปนั่นไงเห็นไอโฟนไหมนี่ไงเพื่อน
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคเพื่อนเต็มเลย
เดินยังไงเดินดิอ่ะ กระโดด ต้องปีนได้ปะเนี่ย
อ๋อ โอ้ไปไหนเนี่ยจะไปไหนเนี่ยจะไปไหน
จะเดินมือสู้ทำไม ไปโอ้ยโอ้ย
ตายไหม
ไม่ตาย
<laughs>
เกือบอ่ะก็ได้เกือบ
เกือบ
โห โชคร้ายจริง <laughs> โชคร้ายมากเลยเนาะ อย่างนั้น
ทำอะไรอะทำอะไรต่อ
จะขึ้นไปต่อ
ขึ้นไปไหนอะ
ได้แล้วว้าว
ขึ้นไปสูงๆเลยเหรอสูงมากเลยนี่มองเห็นทั่วเลย
สูงเลย มองเห็นทั่วเอเชียเลยนะ
อ๋อ ระวังตกนะ
ว้าย
นี่มันบ้านใครหรือเปล่าแล้วก็มาบ้านใครหรือเปล่าเนี่ย
น้องกดว่านะถ้าไปมันก็กระโดดกระโดดก็ว้ายนั่นไงเกือบไปแล้วเกือบแล้วแม่
เกือบแล้วเหรอ
นี่คุณแม่ดูเลือด
เลือดใคร
น้องกรไง
เหรอ
จะตายเลย
ตกลงมาบ่อยอะสิจะตายแล้วใช่ไหม
น้องกรจะตายเลยเนี่ย เลือดทำไมจะตายกันหมดจ้ะ กระโดดกระโดดเอ้าอะไรฮะ มันน่ารำคาญจริง ว้าว ว้าว อะไรเนี่ย
กดกากบาทข้างบนออกแดงๆอ่ะ
มันกดยังไงอ่ะ
อ๋อกดตรงกลางกดตรงกลาง no thank เห็นไหม no อ่ะเห็นไหมกดตรงกลาง
N O
อ่ะกดปุ่มตรงกลางเอาเมาส์คลิกเอาเมาส์คลิกตรงกลาง
เอาเมาส์คลิกเหรอ
ตรงกลาง ช่องกลางสี่เหลี่ยมข้างล่างตรงกลางอ่ะ
ได้แล้วกลางกระบะ
นี่ตรงนี้
โน่นน่ะ
ฮะ
เราก็สอนชีมันไปไหนอ่ะ ไม่บอกด้วย
เอาเมาส์ไปไหนอ่ะอ๋อนี่ไง อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว คิดว่าพนักงาน
อ้าวโหเพื่อนเต็มเลยทำไมก็ถึงมีวัวมาด้วยอ่ะ
ว้า เอาไม่รู้
เขาพกตุ๊กตามาด้วยเหรอมันคืออะไรอ่ะ
ตุ๊กตามั้ง ว้าว กด E กด E กด E อย่ากด E
อีคืออะไร
ยกไง
อ๋อยก
อย่ากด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 
แล้วกดทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าตัวเองจะกดไหม กดเดินไป โอ้โห
เกือบตก
โดน เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
เกือบตก
ถ้าตกไปนี่ตายเลยนะ
เหรอ
ถ้าตกไปตายนะ
ตายไหมตายไหมถ้าตก
สูงนะสูงนะสูง
โอ้ยสูงมากทำไมขึ้นมาสูงขนาดนี้เนี่ยเออเกือบตก จะขึ้นไปถึงไหนเนี่ย ฮะ
จะขึ้นไปตรงสวรรค์เลยมั้ง
ถ้าเกิดตกมานี่ตายไหม
ตายดิ
อ๋อ
แพ้อยู่นะ เดี๋ยวให้ดูเป้าเอาเป้า เอาเรื่องนะ
เฮ้ย
นั่นไงบอกแล้ว
เดท เดทเลย
บอก